ต้นไม้ราคาสมัยนี้ทำไมมันแพงจังวะเนี่ยต้นหนึ่งต้นละเกือบ500โอ้ยหวังว่าซื้อมาจะได้ลงทุนหน่อยนะเนี่ยสวัสดีเพื่อนกลับมาบ้านแล้วโว้ย
เอ้ยกลับแล้วเออ
อันนี้ต้นไม้ที่นายฝากซื้อนายคิดว่ามันจะลงทุนได้สำเร็จจริงเหรอเพื่อนขายต้นไม้เนี่ย
อ่ะ มันก็ต้องลองเสี่ยงอ่ะคนเรามันต้องลอง
แต่มันแพงมากเลยนะอันนี้ของนายอ่ะ5ต้นอ่ะก็นี่5ต้นต้นคริสต์มาสของฉันซื้อมา15ต้นอ่ะต้นละเกือบ500
อะไรใหม่
บาทเลยเพื่อนสมัยนี้โคตรแพงเลยอ่ะ
ๆมันทำไงได้อะเศรษฐกิจตอนนี้ทุกอย่างมันแพงหมดอ่ะ
โอ้แล้วก็ นี่ตอนที่ฉันไปซื้อของมาใช่ไหมร้านต้นไม้อ่ะมีลูกเจ้าของร้านอ่ะเขาพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะบรัมบรัมบรัมไอ้ปาตะปิมปูตะปัมอะไรสักอย่างอ่ะคืออะไรวะเพื่อนเดี๋ยวนี้
ภาษา ภาษาคนบ้านเขาเปล่า
ไม่ใช่บ้านเราก็ประเทศไทยเหมือนกันเนี่ยมันคือภาษาอันนี้ป่ะโปรตุเกสที่มันกำลังช่วงนี้ดังในแอปดำป่ะ
เออว่ะมันแปลว่าอะไรอะ
อะไรนะบริมบริมบิมบิมปาตะปิมอะไรสักอย่างป่ะเหมือนในพวกตุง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 ซาฮูราอะไรสักอย่างอ่ะที่ฉันจำได้อ่ะ
มันอาจจะเป็นแปลว่าต้นไม้ราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยนะเปล่า
ต้นไม้ราคาถูกเหรอเออไม่รู้เหมือนกันลองดูป่ะเห็นฉันเห็นอยู่นะว่าเขาแบบเขาเปิดดูใช่ไหมหน้าตามันแปลกๆด้วยเพื่อนมันเป็นตัวจมูกโตๆนิ้วยาวๆอ่ะลองเปิดดู
ใช่ เอาลองดูดิเอาได้
ฉันรู้สึกว่ามีเป็นหนังด้วยอ่ะลองเปิดดูกัน
ครับ Official
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนมันกำลังสู้กับไอ้ตุงตุงตุงซาฮูล่าปะเนี่ยใช่ไหมตัวต้นไม้เนี่ย
ไอ้จุงจุงจุงซาฮูลานะ
อุ้ยแต่ตัวมันใหญ่มากเลยว่าไอ้บิมบิมไอ้บิมบิมปาตะบิมอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหตัวมันใหญ่มากเลย
ตัวดูตีนมันโคตรใหญ่อะ
โอ้โหจมูกมันก็ใหญ่เพื่อนโอ้มันสู้ใหญ่เลยล่ะดูดิอุ้ยไอ้ตุงตุงเป็นกายร่างแล้ว อุ้ยโหดจัดอ่ะอุ้ยนัวนัวนัว
เอาเลย
เออฉันว่ามันก็สนุกดีนะเว้ยแต่ว่าดูอย่างอื่นน่าจะสนุกกว่าใช่ไหม เสียเวลาหลายชั่วโมงเลยนั่งดูเนี่ยเอ้ยจะนอนยังอ่ะ
ก็ถูก งั้นเดี๋ยว จะเอาต้นไม้ไปปลูกหลังบ้านก่อนจะได้นี่
ก็ได้นะเอาไปวางไว้หลังบ้านกันไปถ้าเมื่อไหร่บ้านเราจะมีหลังบ้านเนี่ย
เขาบอกแล้วจะค่อยทำประตู
ประตูอะเออประตูไม่มีทีเพื่อน
ห ลังจะขายได้ค่อยทำนะ
โอ้โหขายได้กี่โมงวะเนี่ยฉันถามเลยต้นไม้ไม่อย่างแพงเอาวางเลยวางเร็ว เชื่อวางเร็ววางให้มันเรียงกันเลย
วางอยู่
เออเรียงกันเลยชึบแล้วก็อันนี้มันต้องวางข้างบนปะ วางข้างบนนะวางตรงต้นไม้ชึบ ชึบ วางไปชึบ ชึบ
ว่าแต่
ชึบ
ฉันมีคำถามทำไมเราไม่เอาเงินทั้งหมดนี้ไปซื้อเติมเกมวะ
อะไร โอ้ยเติมเกมอะไรเขาเรียกว่าการลงทุนเว้ยเอ้ยนั่นมาจากการลงทุนอ่ะเขาเรียกซื้อมาขายแพงซื้อถูกขายแพงเว้ยเออต้องพูดอย่างนี้ ไปเพื่อนไปหาหลับนอนกันดีกว่าวะ
แล้วถ้าขายไม่ออกอะ
ใครมองก็เข้าบ้านกันหางานอื่นทำไม่ยากเท่าไหร่ หลับฝันดีเพื่อนเจอกัน เฮ้ยทำไมฟ้า มันร้องดังจังเลยวะ
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slime.
เนี่ย โอ้ยตกหูชิบเปะ
Brr brr patapim.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยว้ายเฮ้ยปัตตปิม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 เคลียร์เราบ้านกันเราบ้านเคลียร์เคลียร์เคลียร์มันตอนไหนวะเนี่ยว้าย
อะไรวะ อะไรบัตรพิมพ์
เคลียร์ปัตตปิมปัตตปิมปัตตปิมเอา
อะไร
มันชื่ออะไรวะ
ปั
เอา
ชิมอะไรวะ
ปราปราปราปัตตปิมไอตัวนี้ดูดิดูดิดูดิ
เฮ้ย
ตัวจริงวะเพื่อนนายออกไปดูดิ
ไปดิ
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slime.
เฮ้ย หยอกเล่นยอมไป เลยเพื่อน เดี๋ยวมันก็ฆ่าหรอกเพื่อนเดี๋ยวมันก็ฆ่าเราหรอก
คิดว่าฉันกลัววะนายจริงเข้า มาดิ
Brr brr patapim.
เคลียร์ต้นไม้เราหายไปไหนหมดอะ ฉันได้เสียงฟ้าผ่าแล้วต้นไม้เราก็หายไปหรือว่ามันมีอะไรปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับไอ้หมอนี่วะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยไอ้ปาตาปิมเนี่ย
เออว่ะ บ้าไหมอ่ะมันต้องไฟไหม้ต้นไม้ดิมันไม่ควรเป็นในตัวนี้นี่
อุ้ยฉันก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเราจะปลอดภัยจาก มันปะวะเราคิดว่า
Brr brr patapim.
ปลอดภัยแน่
เฮ้ยเฮียชิบหายแล
แม่เบ้
ว อุ้ยอะไรมันติดจมูกวะเนี่ยอุ้ยต้นไม้ต้นหญ้าอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย เคียอย่าเสียงดังไอ้บ้าอย่าเสียงดังตื่นแล้วเพื่อนตื่นแล้วอย่าเสียงดังนะ
อ๋ออ๋อ
อย่าช็อกนะ
อะไรวะ
พี่ตัวกำลังนอนเฝ้าเราอยู่เว้ย เงียบไว้มันหลับอยู่นี่เสียงมันกลนไหมเนี่ย
ดี
เออมันกลนอยู่เงียบไว้ มันของฟรีอยู่ชิบหายแล้วเพื่อนเราโดนขังว่าเราโดนขังอยู่ในกรงใบไม้เดี๋ยว มันแค่ใบไม้เองพี่เหรอวะ
เดี๋ยวนะเออว่ะ
เอ้าเพื่อน
จีเนียสมาก
โอเคแล้วก็มุดชึบไปเร็วไปเร็ว
ชุบชุบชุบเอาละ
โอเคแปลว่า
ทีนี้เราก็รอดแล้วอะ
แสดงว่าไอ้หมอนี่ไม่ค่อยมีสมองแต่ตัวมันใหญ่อะไรประมาณนั้นปะ
มีแต่กำลังไม่มีสมอง
เอออะไรประมาณนั้นมันหลับอยู่โอเคไปหลับไปก่อน แล้วเราจะออกจากที่ยังไงเพื่อนโอ้ยเคียโคตรเหม็นอะ
อะไร โหตีน เกาตีนมันดิ
เท้าโคตรใหญ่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 มันหลับปล่อยมันหลับไปแต่เพื่อนดีแล้ว โอ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อน
มันอยู่ในป่าเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเหมือนเราอยู่สุสานแบบพวกพีระมิดยักษ์หรืออะไรบางอย่างที่แบบสุสานที่แบบไม่ถูกค้นพบอะเพื่อนนานมาแล้วอะไรเงี้ย
มันคืออะไรวะ
หรือว่าอาจจะเป็นบ้านของชาวแบบพวกเผ่าชนป่าคนป่าช่างว่าไม่น่าใช่แหละ คนป่าไม่น่ามีประตูเหล็กกับป้ายหมายเลขตรงนี้ฉันเจอประตูเว้ยแต่ไม่มีหมายเลขรหัสลับออกไปข้างนอกเพื่อน
เอลเดียเหรอ ฉันชื่อกล่องมุมห้องด้วยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อาจจะมีกระดาษที่มันเขียนหมายเลขอยู่ก็ได้เอามาใช่ปะ
เฮ้ยมีกระดาษจริงด้วย
เอามา
อะไรอ่ะ
ฉันเอง
อันนี้อะไรกินได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนซองนี่
เอ้าแปลว่าที่นี่ต้องมีปืน
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
มาเขียนว่ามากกว่า 9,400 คืออะไรเพื่อน
Nel bosco fitto e misterioso
มาถึงแล้วเหรอ
มาตื่นแล้ว
viveva un essere assai
ชิ
ขึ้นต้นไม้ขึ้น
curioso,
บหายแล้วมัน
ต้นไม้ไหมขึ้นต้นไม้ ไหม
con radici intrecciate e gambe incrociate,
ได้ต้นไหนอะต้นนี้ปะ
ต้นนี้ก็ได้ต้นนี้ขึ้น
ขึ้นมา
mani sottili, braccia agitate.
ต้นไหนก็ได้
แค่ถ้าเจอกระดาษที่มันเขียนว่ามากกว่าเลข 9,400 เพื่อนแสดงว่าเลขหลักหมื่นเนาะ
Brr brr
เอ้ย
ใช่ไหม
patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ไปไม่ได้
อุ้ยมันบิมบิมอยู่ข้างล่างอะเลข 9,400 แปลว่า โอ้ยมันขยายมากเลยนะมากกว่า 9,400 อาจจะเป็น 9,500 ถึงหลักล้านก็ได้
Brr brr patapim.
มัน
เพื่อน
เฮ้ยมีกล่อง
ไหนเอามาใช่หลบชึบ เอ้ยมีลูกศรมีปืนเก็บนะเก็บไปดิ
เฮ้ย
มากกว่า 9,000 โอ้โหรู้อยู่แล้วมากกว่า
Brr brr patapim.
9,000 9,400 เนี่ยไม่มีประโยชน์เลยว่ะกล่องเนี้ย
แปลว่าอาจจะมีที่อื่นอีกหรือเปล่าเราขึ้นดูข้างบนไหม
ใช่ป่ะอาจจะมีคำใบ้อีกช่วยหาดูเดี๋ยวฉันลองหาต้นไม้นะลอง มองแบบ
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ข้างล่างดู เฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงเนี่ยเพื่อน
Nel bosco fitto e misterioso
ฮะฉัน
ลงกันแล้วเว้ย
viveva un essere assai curioso,
ไม่เจอฉันเจอกล่อง หนึ่ง
con radici intrecciate e gambe incrociate,
ชึบ มาเขียนว่า น้อยกว่า 10,000โอ
mani sottili, braccia
เคน้อยกว่า 10,000 น้อยกว่า
น้อย
agitate,
10,000
กว่า 10,000น้อย
il suo naso lungo come un
กว่า 10,000
แปลว่าอยู่ที่เลข
prosciutto.
9,400 ถึง 9,900 999 น้อยกว่า 10,000 มากกว่า 10,000 โอ้โหเท่าไหร่ วะเนี่ยต้องหาอีก
Brr brr patapim, il mio
มันอาจจะมีมันข้าง
เพื่อน
cappello è pieno di slim.
บนมันมีอีกหรือเปล่าอะไรหมดยังอ่ะ
โอ้ยต้องปีนเหรอโอเครอไปเลยเพื่อน
ใช่
โอ้ไม่เจอเลยว่าอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนเฮีย
Brr brr patapim, il mio
แล้วมีอะไรอยู่ไหน อ่ะ
นายหลอกล่อไปก่อนนะเพื่อนฉันอยู่ข้างบน
cappello è pieno di slim.
ฉันยิงอยู่ยิงสู้อยู่
อุ้ยตายยิงสู้มันเหรอมันยิงเข้า ปะ
Brr brr patapim.
ไม่เข้าเลยเพื่อนตีนมันโคตรห้นาเลย
โอ ยมันเป็นต้นไม้อะเพื่อนจะยิงเข้าได้ไงวะโอเคชึบชึบโอ เคเฮ้ยเจอกองสวยสวยสวยขอเป็นเลขเถอะฮึบเลขก็คือเลขอะไรวะ
Brr brr patapim.
น้อยกว่า 9,600 โอเค ฮะฉันว่าจะเป็น 9,400 ถึง 9,559 เพื่อไอ้ก็ 9599 มั้ง
900 งั้นเราลองหลักร้อยก่อนไหมเพื่อน
9959 โอเค9,000
9400
เฮ้ย 9,500 ถูก
Brr
เอ้
ไปเร็ว
patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ยเจ๋ง
สวยโอ เค
Nel bosco fitto e
โอเคเพื่อน
ฮ่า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 
misterioso
อุ้ย ข้างหน้านี่มันด่านมันแบบเกี่ยว
viveva un essere assai curioso.
เหมือนมันดินถล่มมาเนี่ย
วิ่งตรงไปเลยเนี่ย ใช่ไหม
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
เฮีย แปลก
Nel bosco fitto e misterioso.
ไปแล้วเพื่อนหนีแล้วโอ้ยฉันเอง
เอาดิ
Brr brr patapim.
โอ้โห โอ้โหยิงไม่เข้าเลย
Il mio cappello è pieno di slim.
อย่า เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ฉันว่าทรงนี้ต้องเอาไฟเผาเพื่อนไปเร็ว
Brr brr
โอ้
ใช้ไฟ
patapim.
ย
เผาป่าเหรอ
ไม่รู้ว้ายเยอะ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 
Brr brr patapim.
ฉันโดนเหยียบว้าย
แซมมี่เราเข้าจีนมันเหม็นเพื่อน
ว้าย โอ้ย เจ็บชุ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 บ
Brr brr patapim.
เร็ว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 
โอ้ย ฉันโดนตี
โอ้โห
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
เอ้ย อะไร โอ้โหปีนไงวะเนี่ยไปเร็วมันจะโอ้ยมันพังแล้วมันพังกำแพงเข้ามาแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่
Brr brr
ไปเลยเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็วเข้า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 
patapim, il mio cappello è pieno di slim.
เร็วเข้าเร็วเข้า
ไปเร็ววันนี้เร็ววันนี้ตรงยาวตรงยาวชึบโอ้ยบิมบิมบาราบิมบาราบิมบาราบิม
โอ้ย ไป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 
บาราบิม
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ลบลบลบโอ้ยกระสุนหมด เพื่อนอุ้ยข้างหน้าเป็นน้ำด้วยข้างหน้าเป็นน้ำด้วย
reloading
โอเคดีโอเคดี
เฮ้ย เจ๋งเลยจะได้ยืมเวลามันน่าจะมันนำช้า
โอเค ขึ้นมาขึ้นมา เร็ว
Brr brr patapim, il mio cappello è
ชึบ
ไปไปไป
เย้ย เย้ยเย้ยเย้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบมาตีเรือเกือบมาตีเรือไปเร็วเพื่อนไปเร็ว
pieno di slim.
ไปเร็ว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 โอเค
โอ๊ยมันเจอโคตร ไวเลย
Brr brr
ชึบบิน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 
มันโคตรไวเลยเพื่อน
patapim, il mio cappello è pieno di slim.
บิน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  ว้ายเย้ยเย้ยมันกระโดดตามไปได้ไงวะ
Brr brr patapim.
เย้ย ตามไปแล้วเพื่อน
มันมีขาเพื่อนมันมีขา
โอเคฉันรู้
กูยิงกูยิงกูยิง
Il mio cappello è pieno
แย่แล้วแซม
เฮ้ย
di slim.
มี่
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาไวมากมันตามมาไวมากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยว ซ้าย
Brr brr patapim.
ชืบโอเคโอเคเอาซ้ายไปขวาวิ่งมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
แซมมี่แซมมี่เดี๋ยวฉันอุดฉันอุดได้ฉันอุดได้เพื่อนฉันอุดได้
โอเคมาเพื่อนไปเร็ว
Brr brr patapim, il mio
อุดเลยนะ
อุดเลยอุดเลยอุด
ชึบ
cappello è pieno di slim.
เลยอุดเลยรอฉันด้วย
Nel bosco fitto e misterioso.
โอเคอุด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  โอเคสวย
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวไปทำไมมันมีลูกมีหลานเต็มไปหมดเลยวะเพื่อนเดี๋ยวมันมองหน้าเราเพื่อน
Brr patapim.
เลยแม่ไปเอาเลย
เอ้ย
Patapim.
เอาเลย
โอ้โหแล้วเพื่อนกูเปิดแล้วโอ๊ยกู
เปิดเปิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยลองมาตีเพื่อนลองมาตีมาตีโอ้ยโอ้ยมาตีมันใส่มันใส่มันใส่
Patapim, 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 patapim,
เฮ้ยมันต้นไม้ไปแล้ว
patapim,
มันใส่ไม่ยั้งเลยมันใส่ไม่ยั้ง
patapim, patapim.
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันตัวลูกเว้ยตัวลูกเว้ย
เลย เฮ้ยอ่อนแอ
สวยไปดิ
Patapim, patapim.
ตัวรูปมันอ่อนแอดีค่าล้างเผ่าพันธุ์ค่าล้างเผ่าพันธุ์ค่าล้างเผ่า
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
Patapim.
พันธุ์ค่าล้างเผ่าพันธุ์
เอาเลยเลยเลย
ค่าล้างเผ่า
Patapim.
ตี
พันธุ์
ยิง
Brr brr patapim, il mio
ตี
รู้จักไหม พ่อตาปืนโต
cappello è pieno di slim.
ตี
อ่ะ
Nel bosco fitto e misterioso
ช่วยยิงหน่อยดิ เร็วเร็ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
viveva un essere assai curioso.
เร็วเร็ว
มาดีนะก็มาดินี่มาที่ไม้หมดเลย
สวย ตี
Brr patapim, il mio cappello è
ไม้หมดเลย หมดแต่ยืนเลือด
นี่หยุด
pieno di slim.
เลย
แค่ยิงตัวหลังด้วย
มาดิมาดิมาดิ
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ฉันรออยู่ฉันรอ ให้มันแบบกระจุกเดียวกันอยู่
มันจะปีนต้นไม้มันจะปีนต้นไม้นี่ไง
Brr patapim.
นี่ไง
จุบสามีมันมาตามฉันเต็มเลย
พยายามอยู่ จะพยายามยิงอยู่เพื่อน
Brr.
ว้ายมันตามมาเต็มเลย
ฉันรอมาหมดเลย
รอก่อนฉันใส่สุดอยู่ รอมาทำไมวันนี้ตี ตี
อุ้ยมันเดินเรียงกันไปนี่แบบนี้เลยอะ
ตี เรามาครึ่งทางแล้วเพื่อนเรามาครึ่งทางแล้วเรามาครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ระวังด้วยเร็วๆเฮีย พ่อมันมาแล้วดีแล้ว
พ่อมันมาแล้ว
ใช่ดีแล้วเพื่อนดีแล้วโอ้ยแค่ข้างหน้าเป็นตู้นิรภัยเปิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พ่อมาแล้วไปเร็
พ่อมันมา
วเฮ้ยไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ย
สเปทางออกไกลจังว่า
โอ้ยมันเหมือนเขาวงกตเลยเพื่อนเราต้องสู้มันเราต้องสู้มันเราต้องสู้มันขับไปยิงขับไปยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีโคตรแรงเลย
สวิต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 
โอ้ยมันตีโคตรแรงเลยโอ้ยเฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะไปไหนแล้ว
ส มิทางนี้มันอยู่กับฉันมันอยู่กับฉันมันอยู่กับฉัน
ยิงสู้เพื่อนเรายิงสู้ยิงสู้ไว้ใส่สู้ใส่สู้ใส่กระสุนเร็วใส่กระสุน
มาดิมาดิมาดิ
มา กระสุนเยอะเฮ้ยยิงเข้าอยู่ยิงเข้าอยู่ไม่หลบไม่หลบไม่หลบ
มันหลบมันหลบ
มันหลบหรอจับพวกฉันมาทำไมไอ้ต้นไม้บ้าไอ้ต้นไม้โรคจิตไอ้ต้นไม้โรคจิต
เราอย่าวิ่งเลยอย่าวิ่งในวิถีกลุ่มเดียวกันเดี๋ยวโดนเอง
พยายามอยู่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 โอ้ยเฮ้ยมันไปไหนมันไปไหน
สวิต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 
มานี่เพื่อนตามมาตามมาเรื่อยๆยิงตามมาเรื่อย ยิงตามมาเรื่อย
ทำไมมันไม่ง่ายเหมือนตอนเล่นเกมเลยวะปืนจริงเนี่ย
ยิง โอ้โหเอาอะไรมาเปรียบเทียบของจริงกับการเล่นเกมมาเพื่อนไอ้บ้าไปเร็ว
เราเล่น VR เราก็ยังยิงได้นะเพื่อนล่ะ
โอ้ยยิงไว้ก่อนเลยมาดิ
เฮ้ยจะมีช่องแคบนี้แหละ
ยิงมัน เอ้ย
ช่องแคบนี้แหละ
เอ้ย โอ้ยมันหลบมันหลบมันใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุนแค่เราต้องเอา4 นัดยิงพร้อมกันเว้ยยิงให้โดนแล้วมันถึงจะตายอ่ะ
เฮ้ยได้เพื่อนโอเคงั้นเราคุยพร้อมกันพอแล้วบอก
1 2เอาเลยเอาเลย
ไปเลย
เอ้ยยิงสวยเพื่อน
นี่ไงล่ะ
เฮ้ย เอ้ยรอดแล้วใช่ไหมเพื่อนแต่ว่า
นี่เรารอดแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าตัวนี้มันแค่ตัวแม่หรือตัวลูกที่อยู่ระดับพี่สุดหรืออาจจะเป็นพี่ชายของไอ้พวกนั้นอาจจะมีตัวพ่อตัวแม่มันอีกก็ได้นะเว้ยใช่ปะ
ใช่ไหม
อะไร
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันดีกว่า
โอ้โหปืนแค่นี้นายเอาอะไรไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันวะเพื่อนไปเอาเป็นว่าเราอยู่ไหนก็ไม่รู้เราอยู่ทวีปแอฟริกาใต้หรืออะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเราจะกลับทางเดิมก่อน
อันนี้ โอ้มันจับเรามาแอฟริกาเลย
โอ้ยช่วงมันไกลอยู่นะแถวบ้านเราไม่น่ามีนะไอแนวพวกแบบ เหมือน
ต้นไม้ใหญ่แบบเนี้ยเหรอ
พีระมิด อะไรเนี้ยไปเพื่อนงั้นเดี๋ยวเราจะทำการกลับอุโมงค์เก่ารถไปหลุดไปหาทางอื่นออกกันเถอะไป
เราไม่ตังค์เหรอ
ไม่มี